หนูจะให้เครื่องดูดฝุ่นสุ่มนะคะ หาอะไรกินด้วยกัน ทำแล้วครับ ส่งมาด่วนๆ สาม เฮ้ย เกม เหงามั้ง เร็วๆ กด 1 มา กด 1 มา กด 1 มา แชร์ไลฟ์ด้วย แล้วก็กด follow ด้วยนะ ถ้าใครไม่ follow ก็ไม่ได้เด้อ เร็วๆ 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 เร็ว สวยที่สุดครับ ขอบคุณค่ะ เร็วๆ ค่ะ อยากได้ไหมคะ โอ้ย มีแต่น้อง PMT มั้งที่กด 1 มาเนี่ย พังแล้ว <laughs> ยังไม่พัง ก็ยังไม่เคยใช้เลย เหงา เร็วๆ อ่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ แม่ของลูก เอ้ย แต่ละคนอ่ะ ไม่มีสาระเลย นี่ เร็วๆ ไม่แจกและงอน รีวิวการใช้หน่อย ก็แค่เปิด แล้วก็ให้มันเดิน ตึ๊ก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  เออ มาแล้ว ใช่ มาแล้ว เพิ่งตื่นเหรอคะพี่เมธา คือเหงาอ่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ไปเรียนช้า อ๋อ ก็ให้เรียนบ้างค่ะพี่ พี่ราม ขอบคุณใจส้มค่ะ พี่เมษา เร็วๆ ทุกคน มันก็มีแต่คนเดิมๆ เนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ใช่ แบบนี้มันไม่ได้ ให้ฟรีแต่ค่าส่ง <laughs> 50,000 ต่างหาก มั่วเปล่า การ์ดนางฟ้า ค่าส่งพวกกัน โอ้ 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 โอย โอ้ โอย โอ้ รีวิวเสื้อที ไม่รีวิว ให้รีวิวอะไรอะ เสื้อนักศึกษาอะ ให้รีวิวอะไร เล่นกันสองคน รออะไรอะ สวยมากครับ ขอบคุณค่ะ เร็วๆ เลข บช. นี้เร็วๆ ใครจะจ้างอะไร รีวิววงที โอ้ย ดูพุง โอ้ย หนักเลย ไม่มีพุง มีแต่ไขมัน เร็วๆ เหงา ทำไมไม่เล่นกันเลยอะ มีอยู่แค่น่ะ สามสี่คน เครื่องดูดฝุ่นกูเป็นหมันละ ขาเปื้อน ไม่เปื้อนจ้ะ ขาไม่เปื้อนนะจ๊ะ เร็วๆ จะไปเรียนแล้วนะ 8 โมงครึ่งเนี่ย ให้โอกาส คุยกัน จะคุยไหม ขอเถอะ ขออะไร ไปไง เดินไป ไม่ทำเพนกวินจ้ะ ขายหวังครับ เออ ก่อนเขา เออ ตามนี้ค่ะ แอดมินขอบคุณนะคะ เลิศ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  เร็วๆ ค่ะ จะไปเรียนแล้วนะคะ โอนเท่าไหร่ โอ้ย ดูอะไร ดูอะไร ทำไมคนแบบนี้มันเยอะจังวะ ฮะ จะดูอะไร จะดูอะไร คือพี่จะดูอะไร เคยบินไหมงับ เออ ดูคนสวยอย่าวีนอย่าวีน เออ พิมพ์ดีๆ นะ พิมพ์ดีๆ นะ พิมพ์ดีๆ เด้อ ขี้วีนเด้อ จะบอกให้ <laughs> นอนดีกว่า ไม่มีคนเล่นด้วย เกือบบ้าอำนาจ วันนี้เรียนกี่โมง 8 โมงครึ่งค่ะ ขอบคุณที่กด follow นะคะทุกคน อุ้ย ขอบคุณใจส้มค่ะพี่พงษ์ ใครขอขึ้นมา นอนยัง ยังจ้ะ นอนไปแล้วตอน 6 โมงเย็น ถึงประมาณเที่ยงคืนตี 1 เพราะว่าจะมาไลฟ์ไง ไม่ได้มาไลฟ์เลย มัวแต่นอนวันๆ อะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน เร็วๆ ทุกคน เร็วเร็วคุยกันเดี๋ยวนี้ เหงาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย จะ จริงๆ อะไรจริงๆ อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานละ เอา ทำไมทิ้งกันละ ทิ้งกันทำไมเนี่ย เหงานะเว้ย คือไม่มีน้องพิมพ์ทีแล้วก็ไม่มีใครเล่นด้วยไง น้องป๊อปคุยเดี๋ยวนี้เลย พิมพ์ พิมพ์เดี๋ยวนี้ พิมพ์ ไอเกมก็ไม่พิมพ์ พิมพ์แต่อะไรก็ไม่รู้ จะเล่นอะไร ไม่เล่น ไม่เล่น หนูไม่เล่น หนูแค่เหงา พิมพ์พิมพ์ เออ ครับ แล้วทำไมคุยกันแค่นั้น พิมพ์อีกได้ไหม เหงา จะไปเรียนแล้วนะเว้ย ดีครับ ดีค่ะ ไปดูหนังบ้างยัง ดูหนังเรื่องเสือแล้ว ดีครับ ดีค่ะ ดูหนังเรื่องเสือ เบียวเลยทีนี้ นะวะ อะไรก็ไม่รู้ นะมัน <laughs> อมพระ โคตรเบียวอะ สนุกไหม บู๊เดือด ใช่ สนุกจริง ขอบคุณใจส้มค่ะ คุยกับหนูได้นะ พี่เบบี้พี สนุก แต่ว่าแบบ รู้สึกว่ามันแบบ มันจบง่ายไปปะ จบง่ายเกิน อุ๊ย ขอบคุณนะคะ พี่เบบี้พี แอดมินฉันไปไหนก่อนตอนนี้ ฉันจะไปเรียนแล้ว ถ้าไม่มีคนคุยด้วยน่ะ เชอะ เชอะ มีใครตุยไหม ขอนึกก่อนนะ มีตัวร้ายตุย ตัวร้ายตุย แต่เสือไม่ตุย คืองงแบบมันจบง่ายเกินไปอะ คือตอนแรกแบบฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตุย แต่อยู่ดี เอ้า ทำไมตุยง่ายอะ เออ งง อันนี้งง ฆ่ามาทั้งเรื่องไม่ตุย บทจะตุยก็ตุยโง่ๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ ถ้าเก็บปืน ลูกกระสุนไป กลับเข้ามา โอ้โห โคตรเบียว <laughs> กินมาม่ายัง